คนกล่าวคำเท็จเพราะกาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันนั่งแล้ว ในที่วินิจฉัยอรรถคดีนั้นแหละ ได้เห็นพวกกษัตริย์มหาศาลบ้าง พวกพราหมณ์มหาศาลบ้าง พวกคหบดีมหาศาลบ้าง ซึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองเงินเพียงพอ มีอุปกรณ์ในการหาทรัพย์มากมาย มีข้าวเปลือกเป็นหลักทรัพย์อยู่มากมาย ทำการกล่าวเท็จทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จ เพราะกามเป็นเหตุ เพราะกามเป็นต้นเหตุ เพราะกามเป็นเครื่องทำให้พูดออกมา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความคิดได้เกิดขึ้นแก่หม่อมฉันว่า บัดนี้พอแล้ว ในการวินิจฉัยอรรถคดี บัดนี้ภัทรมุขวิทูทพะจักปรากฏตัว ในการวินิจฉัยอรรถคดีสืบไปดังนี้ มหาราชะ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น มหาราชะ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น มหาราชะคือข้อที่ พวกกษัตริย์มหาศาลบ้าง พวกพราหมณ์มหาศาลบ้าง พวกคหบดีมหาศาลบ้าง ซึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองเงินเพียงพอ มีอุปกรณ์ในการหาทรัพย์มากมาย มีข้าวเปลือกเป็นหลักทรัพย์อยู่มากมาย ทำการกล่าวเท็จทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จ เพราะกามเป็นเหตุ เพราะกามเป็นต้นเหตุ เพราะกามเป็นเครื่องทำให้พูดออกมา การทำเช่นนั้นของคนเหล่านั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ อันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนาน ครั้นตรัสดังนี้แล้ว ได้ตรัสต่อไปซึ่งเป็นคำร้อยกรองว่า ผู้ย่อมติดอยู่ในการบริโภคกาม พัวพัน เมาหมกอยู่ในกามทั้งหลาย ย่อมไม่รู้สึกความหลวมตัวของตัว ดังมัตสยาชาติพัดเข้าสู่เครื่องดักฉันนั้น ความเดือดร้อนย่อมมีแก่เขาในภายหลัง เพราะว่าผลที่เขาสร้างไว้เป็นความชั่ว ดังนี้แล